สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ชุงกาแมวปอนกุ๊กเมียจ้า วันนี้อะไรพามากินตำสะไบนางค่ะ
ใบนาง เออ อืม
หมดยัง
ครับกินตำสะไบนางครับผมนี่ ผักก็มีหลายอย่างอ่ะ
ผักสวนครัวหลายอย่างเลยค่ะ มีผักกระถินค่ะผักกาดแล้วก็กะหล่ำมะเขือ <laughs> โหระพาค่ะ
โหระพาครับ มาครับมา
แค่เห็นก็น้ำลายยั่วแล้ว
อืม อืม อร่อย
อืม อืม
อืม
อร่อยแซ่บนัวเหมือนเดิม
อืม
อืม อืม ใบนางน่ากินมากค่ะ
อืมแซ่บมากครับ
อือหือ
กรอบอร่อย
กรอบกรึบๆ ตำตำสะไบนางเรารสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะ เชฟยา <laughs> อือหือ เชฟยารสมือเหมือนเดิมค่ะ อร่อยแซ่บนัว อือหือ อืม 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 รสชาติกำลังดี <laughs> จิ้มหัวสะพาดู
แม่บอกโป้นนี่บอก สบายไอ้สวย สบายหนัง
<laughs> ค่ะแม่เท่าเอง <laughs> ถ้าแปลเป็นเขมรก็สบายนางก็ สบายกระหม่อม <laughs> ถ้าแปลตามตัว
อืมได้
<laughs> แต่ภาษาจริงไม่รู้เขาพูดยังไงกัน
เรีย อืมโมโมกันนะ อืม
งานนำไม่เอาบางปูน จะงานคุบมัดเลย อร่อยทุกคำ <laughs> เคี้ยวมันค่ะกรึบๆ
กรอบ
<laughs> เกือบกรอบๆอร่อยดูค่ะ
มันกรึบๆเลย
อืม อร่อยเต็มปากเต็มคำ อืม อืม กรอบเคี้ยวมันจริงๆค่ะ อือหือพี่ยากัดผัก ดูค่ะ อือหือ อืม ผักสดๆกรอบอร่อย คู่กับสะไบนางก็เคี้ยวกรุบๆ อือหือ อืม หอระพาค่ะ อืม
โอโม <laughs> เบาะนี่
ปบโบะสะไบนางยาย ป้าแกขี่รถมาค่ะ
แค่รถผ่านมา
อื้อหือ จำรสจัดจ้าน <laughs> ยอมรับว่าเคี้ยวกรอบ กรึบๆทุกคำ อื้อหือ
กรุบกรุบ แซ่บมากครับวันนี้ อร่อยมาก รสกลมกล่อม พามาดูทุ่งนาครับ เขียวๆข้างหลังครับ ว้า
ถ้าชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะคะและลืมกดกระดิ่งค่ะจะพลาดคลิปใหม่ๆของเรา และกดติดตามให้เราด้วยค่ะช่องบองยาชวนชิมค่ะวันนี้พวกเราสองคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อร่อยมากครับผม